ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคู่นี้นะเป็นคู่ที่สี่ของรายการศึกวันทรงชัยนะฝ่ายแดงก้องเมืองตรังแก้วสามฤทธิ์ฝ่ายน้ำเงินคนองศึกกอกัมปนานะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะผมสำหรับท่านไหนที่กดแล้วนะก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านจะได้ไม่พลาดกับมวยสดติดขอบเวทีแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าสูงจริงๆนะสำหรับก้องเมืองตรังนะครับ อื้อฮือ เอามาเสยเลยนะสำหรับฝ่ายน้ำเงิน แหลกแข้งกันไป ผลัดกันตีนะครับ เพิ่งจะยกแรกเท่านั้นนะฮะ แลกกันไปคนละดอก อย่าทั้งมีถีบเลยนะฮะ ช่วงตัวนี่ยาวกว่านะอืมแลกกันคนละที เอามาใส่ จับเข่าเข้าไป อืม จับขาไว้ได้แต่ไม่ได้สวนอะไรนะ เจาะยางไปก่อน มาเป็นชุดนะ หมดยกที่หนึ่งครับผม ก็กราบสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajadamnern On Page นะฮะซึ่งเป็นรายการไลฟ์สดมวยให้ชมถึงที่เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube Channel นะครับ Rajadamnern Channel ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยเลยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดกับมวยสด ติดขอบเวทีแบบนี้นะเวลาตอนเราไลฟ์นะครับ สำหรับรายการวันนี้นะครับผมประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกับศึกวันทรงชัยนะฮะจัดโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ สำหรับคู่ที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้เป็นคู่ที่สี่ของรายการศึกวันทรงชัยนะครับฝ่ายแดงก้องเมืองตรังแก้วสำริด ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับฝ่ายน้ำเงินครับคะนองศึกก.กัมปนาท ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับผลการแข่งขันที่ผ่านมานะคู่แรกครับซ้ายมงคล ลูกแม่วารุณีชนะคะแนนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วคู่สองครับแอดเทวดาต่อสุรัตน์ชนะคะแนนชัยวัฒน์ต่อหลักสองนะ และคู่ที่สามครับโอเล่เล็กสอแก่นใจชนะน็อกพิชิตชัยสอฉัตรชัยยิมในยกที่สี่นะครับ และสำหรับคู่เอกวันนี้นะเสกสรรอขวัญเมืองเป็นการชกชิงแชมป์มวยไทยรุ่นไลฟ์เวท Rajadamnern ที่ว่างนะกับธนนชัยสมหวังไก่ย่างนะครับ มีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะ ก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ชมกันนะผมถ้าอยากดูต้องซื้อบัตรเข้ามาเท่านั้นนะครับ เป็นแข่งรัวนะฮะตอนนี้ ไม่มีถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์นะฮะตอนนี้ มีแค่ทางเพจของเราและทาง YouTube นะครับไลฟ์สดวันละหนึ่งคู่ วันจันทร์วันพุธและวันพฤหัสนะฮะ ที่สองนะครับ ทางเรามีทั้งเจลล้างมือนะครับแล้วก็มี ที่วัดอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิสูงกว่า เจ็ดจุดห้า ก็จะไม่อนุญาตให้เข้าในสนามนะครับผม ถ้าเข้ามาก็รบกวนพกแมสมาสวมไว้ด้วยเลยนะฮะ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ รัวกันนะ เพิ่งจะยกที่สองเท่านั้น ถ่ายแค่วันละหนึ่งคู่ครับผมทุกวันจันทร์วันพุธและวันพฤหัสนะฮะ ที่ เจาะยาง ตามนะครับ เตะขารัวๆนะฮะฝ่ายน้ำเงิน กันแทง แทงเข้าไปนะฮะ แทงทั้งหมัดนะฮะ จัดกันนัวๆนะครับ จับจับจะหลุดนะ และแข่งกันไป กันตีนะครับ แต่ทีปีปิวเหมือนกันนะ สวน กันแทงคนละที เตะตามนะครับ อีกที นัวกันได้มันดีนะฮะจบยกที่สองครับผม สำหรับรายการ Rajadamnern On Page นะสนับสนุนโดย แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix นะฮะเว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับผมอย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะฮะ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix เว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ก็กดสมัครเข้าไป ได้เลยนะฮะใน ไลน์ แอดนะครับผมมีแอดด้วยนะครับ แล้วท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นดีๆมากมายนะฮะ ก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่สี่นะครับของรายการศึกวันทรงชัย ฝ่ายแดงก้องเมืองตรังแก้วสำริดนะฮะฝ่ายน้ำเงินคะนองศึกกอกัมปนาท กำลังจะเข้าสู่ยกที่สามนะครับ คู่เอกไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนะ ต้องซื้อบัตรเข้ามาเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแต่จะมี คลิปให้ชมในภายหลังนะครับก็ติดตามกันได้ทางช่องทาง YouTube Channel นะฮะ ของเรา Rajadamnern Channel เข้าสู่ยกที่สามครับ ต้องขอความร่วมมือห้ามส่งราคานะฮะท่านไหนส่งราคาอาจจะไม่ได้รับชมต่อไปนะครับผม หนักหน่วงครับ ผัดกันแทงไปนะ แข้งมา ตีเข้าอีกที แลกกันไปนะครับ เข้าไปยาวๆนะฮะ ศอกมาไม่โดนโดนเข่าอีกที เข้าไป แทงมาก่อน จับอีกแล้วนะครับ กดเข่าให้เลยนะครับ เอาไปยาวๆนะครับ ต่อยสวน แทงไปอีกที เข่าอีกแล้ว แทงไปยาวๆนะฮะ เอาอีกที เดี๋ยวอิ่มนะครับ เอาอีกแล้วนะ เหลี่ยมล้มนะ เข่าอีก รัวๆนะฮะ สวัสดีครับผม อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะและเปิดกระดิ่งไว้เลยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการมวยสดนะฮะ ล้วงไปอีกทีนะ ยังไม่ก่อน เตะหนักนะฮะ หนักรัวๆแลกกันไป ยกที่สามครับผม สำหรับรายการ Rajadamnern On Page นะฮะสนับสนุนโดย แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix นะครับผมอย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะฮะ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix เว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ก็แอดเข้าไปได้เลยนะฮะผ่าน ไลน์นะผม ไลน์ แอดนะครับ ท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นดีๆมากมายในนั้นนะฮะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผมสำหรับ คู่มวยนะฮะวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับผมมีค่าดูแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับในศึกเชฟบุญธรรมนะวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับผมคู่เอกพิชิตชัยมสุดประเสริฐพบกับเสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมนะฮะส่วนคู่รองครับเพชรสุขุมวิทบอยบางนาพบกับฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับและคู่ค้ำนะฮะวัชรชัยวอจักร พบกับเพชรศรีนินศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับผมและคู่มวยน่าลุ้นอีกมากมายนะรวมค่าตัวครึ่งล้านบาทนะครับผมเก็บค่าดูชั้นสามเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมเข้ามาชมกันที่เวที rajadamnern นะในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับผมกับศึกเชฟบุญธรรมนะฮะต้องบอกว่าถูกจริงๆนะครับ แค่ร้อยเดียวนะฮะวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนานะครับ ก็เข้ามาชมกันได้นะฮะ เข้าสู่ยกที่สี่นะฮะ เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ สักแข้งไปก่อน อีกทีนึง เอาละกำลังเดือดนะครับหมัดมา รัวรัว มีเป๋นะ ยัดเข่าแล้ว เอาครับ หลังเดือดเลยนะ แข้งสูง เข่าไปรัวๆ เป็นแทงไปนะ แข้ง กอดเข่า ไปเข้าไปนะ สาวคิ้วกลางนะฮะเป็นสาว ฝั่งน้ำเงินนะ เชียร์ได้ ดุดันจริงๆนะ โอ้ สวย แลกกันไป เข้าไป โอ้เกี่ยวขา ครับ เข้า เตะมาเตะกลับนะ เข้าอีกที กระโดดเตะนะไม่โดน โดนเข่า เข่าอีกแล้ว อืมแข้งกันไป สำหรับคู่เอกไม่ได้ไลฟ์นะครับ ถ้าอยากดูต้องซื้อบัตรเข้ามานะฮะ จบยกที่สี่ครับผม สำหรับรายการ Rajadamnern On Page วันนี้นะฮะสนับสนุนโดย แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix นะครับเว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะฮะอย่าลืมนะครับผมมีแอดด้วยนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix เว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับก็สมัครไปได้เลยนะฮะ ทาง ไลน์ นะครับผม แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Mix ท่านจะได้พบกับโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับผมข้างในรอท่านอยู่นะ อย่าลืมนะผมวันอาทิตย์ที่สิบห้านะฮะ ดูมวยแค่ร้อยเดียวเท่านั้นนะครับ ค่าตัวนักมวยนี่ครึ่งล้านนะ ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะผมแค่ร้อยเดียว เราจะเข้าสู่ยกสุดท้ายนะผมยกที่ห้า เสียงเชียร์ให้ลั่นเลยนะสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะ สู่ยกที่ห้านะ แทงไป เข้ามาเข้า เข้าเข่าอีกแล้วนะ ใส่นะครับ เตะหนักนะ โอ้โหถีบ ถีบปลิวเลยนะฝ่ายน้ำเงิน โดนกอดเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่านะ ดักไปก่อนถีบยันเอาไว้นะ ออกสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับยกที่ห้า ยันไปก่อนนะ ไปดักไว้ กอดทันทีนะ จับล็อกไปสวน กอดทันทีนะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ยันไปก่อน อืมไม่ได้ หมดยกที่ห้าครับผม สำหรับรายการ Rajadamnern On Page นะฮะวันนี้นะผมก็สนับสนุนโดย แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Big นะครับ เว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะฮะอย่าลืมนะผมมีแอดด้วยนะครับ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด Big เว็บเชียร์กีฬาที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับผม
ผลการแข่งขัน นักมวยฝ่ายน้ำเงิน
จะได้ผู้ชนะไปแล้วนะครับผมเป็นฝ่ายน้ำเงินนะชนะคะแนนไปคะนองศึกก่อกัมปนาทนะครับ ก็พบกันอีกทีวันจันทร์นะผมทางเพจ rajadamnern นะ Rajadamnern Stadium นะครับผมและสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ